สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะกลับมาพบกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับบอลน้อยนะครับผมนะฮะแต่คิดว่ามีบอลที่น่าดูอยู่หลายคู่อยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะจะเป็นรายการของไอร์แลนด์ครับคุณผู้ชมครับนะฮะนอร์เวย์นะครับรวมถึงทางด้านของโคปาอเมริกาด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนในค่ำคืนนี้หน้าช่องของเราจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนคู่อื่นครับคุณผู้ชมนะฮะอยากจะเข้ามาติดตามกันในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองครับนะฮะสามารถเข้ามาติดตามกันได้เปิดแอปพลิเคชันเขียวเพื่อนๆกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ สำหรับตัวหน้าช่องของเราครับคุณผู้ชมครับขอลุยไปทางด้านของโคปาอเมริกาเลยละกันนะครับผมนะวันนี้จะมีอยู่2คู่ด้วยกันครับคุณผู้ชมครับนะเป็นเจ้าภาพของเรานะครับ USA นะครับเจอกับปานามานะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของอุรุกวัยนะครับเจอกับโบลิเวียนะครับผมแต่หน้าช่องของเราเนี่ยจะมีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ก็เลยจับทางด้านของอุรุกวัยนะครับผมนะที่เจอกับโบลิเวียมาฝากกันนะครับผมนะมาฟังบทวิเคราะห์กันครับคุณผู้ชมครับสถิติเจอกันมานัดล่าสุดเลยนะคุณผู้ชมนะปี 2023 นะครับผมนะทางด้านอุรุกวัยเนี่ยเป็นฝ่ายได้ชัยโบลิเวียครับคุณผู้ชมครับด้วยสกอร์ 3-0 แล้วก็ปี 2021 ครับโบลิเวียเนี่ยได้ชัยอุรุกวัยครับคุณผู้ชมครับด้วยสกอร์ 3-0 เช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะแล้วมาดูฟอร์มกันเล่นล่าสุดกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะสำหรับทางด้านของโบลิเวียกันก่อนเลยแล้วกันนะครับต้องบอกตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนะว่าเป็นทีมที่หาชัยชนะเนี่ยนะครับยากมากครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะในปี 2024 เนี่ยนะครับเริ่มเปิดหัวนะครับตั้งแต่นัดกระชับมิตรมาครับคุณผู้ชมครับนะฮะจนถึงรายการโคปาอเมริกานะครับเขายังหาชัยไม่ได้เลยนะครับเป็นบอลที่พ่ายมาโดยตลอดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเขาพ่ายกับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับผมนะฮะด้วยสกอร์ 2-0 วันนั้นนะครับผมนะฮะถ้าใครไปกับจเด็จมือทองหวานเจี๊ยบแน่นอนนะสำหรับทางด้านของสหรัฐของเรานะครับส่วนทางด้านอุรุกวัยครับคุณผู้ชมครับนะต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าเปิดทางด้านของโคปาอเมริกามานัดแรกเนี่ยเจอกับปานามาเนี่ยก็สยบสกอร์ได้สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะ 3-1 ทำสกอร์ได้โอเวอร์นะครับผมนะล้นๆเลยครับแล้วก็ในนัดกระชับมิตรเนี่ยคุณผู้ชมได้ชัยเม็กซิโกมา 4-0 แล้วก็เสมอคอสตาริกานะครับผมนะฮะแล้วก็ไปทางด้านของเป็นบอลพ่ายนะครับให้กับไอวอรี่โคสต์นะครับผมนะด้วยสกอร์ 2-1 ครับคุณผู้ชมครับแต่ด้วยความที่เป็นอุรุกวัยนะครับผมนะค่อนข้างจะแข็งแกร่งกว่าทางด้านโบลิเวียอยู่พอสมควรครับคุณผู้ชมครับการเปิดตัวนะครับผมนะก็เลยเปิดมาแรงอยู่นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนะอยู่ที่2เม็ดเลยนะครับผมนะถ้าจะหากจะได้ชัยเนี่ยนะครับต้องขยับไปถึง 3-0 เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับให้ดูทางภาพรวมครับผู้ชมครับนะฮะทางด้านของอุรุกวัยผมมองว่าศักยภาพโดยรวมนะครับยังดูดีกว่าทางด้านโบลิเวียอยู่พอสมควรครับคุณผู้ชมครับนะด้วยตัวนักเตะนะครับฟอร์มการเล่นอะไรหลายๆอย่างครับนะฮะมองว่าโบลิเวียวันนี้นะครับผมนะฮะต้านอุรุกวัยไม่ไหวนะครับผมนะขออนุญาตเก็บกระเป๋านะครับผมนะฮะเดินทางไปเที่ยวอุรุกวัยแล้วกัน 1.5 1.5-2 นะครับคุณผู้ชมครับบอลเช้า 8 โมงนี้นะครับขอให้หวานเจี๊ยบนะครับผมนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผมอยากจะมาดูบอลดึกนะครับผมนะฮะบอลรอบเย็นบอลรอบบ่ายนะครับรายการสดนะครับเข้ามาลุยกันได้นะครับในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองครับเปิดแอปพลิเคชันเขียวนะครับ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าสำหรับวันนี้จเด็จขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ